สวัสดีพี่น้องครับกลับมาพบรายการ Bible Today นะครับเรายังคงอยู่ด้วยกันในพระธรรมสุภาษิตพี่น้องพระธรรมสุภาษิตมีทั้งหมดสามสิบเอ็ดบทถ้าพี่น้องอ่านวันละหนึ่งบทก็จะจบหนึ่งรอบในหนึ่งเดือนที่พี่น้องและถ้าเกิดอ่านแบบนี้ทุกเดือนก็จะจบสิบสองรอบในหนึ่งปีก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับที่เราสามารถใช้เวลาอยู่กับพระคำพระเจ้าพี่น้องครับและทำให้เราได้จำได้เข้าใจพระคำของพระเจ้ามากขึ้นผมเชื่อว่าเมื่อเราเริ่มที่จะอ่านมากขึ้นพระวิญญาณก็สอนเรามากขึ้นพี่น้องครับเดือนนี้จึงอยากหนุนใจพี่น้องครับเราเองก็ต้องร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าและพระองค์พร้อมที่จะสอนเราทุกวันแต่เราไม่อ่านเลยไม่สนใจเลยเข้าข่ายว่าดับพระวิญญาณของพระเจ้าเดี๋ยวนี้คริสเตียนหลายคนไม่ค่อยโตกับพระเจ้าเพราะอะไรครับเพราะชอบใช้ความคิดตัวเองจริงๆแล้วพระเจ้าก็ตรัสว่าให้เราแสวงหาความคิดของพระเจ้านะครับและเมื่อเราอ่านพระคำพระเจ้าเท่ากับเราอ่านความคิดของพระเจ้าใช่ครับเราเป็นมนุษย์เราอาจจะไม่เข้าใจถึงสิ่งที่พระเจ้าคิดแต่อย่าลืมว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้ามาสอนให้เราเข้าใจความคิดของพระเจ้าเพื่อเราสามารถตอบสนองออกมาเป็นการมีชีวิตที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าทุกๆวันครับพี่น้องวันนี้ดูด้วยกันพี่น้องครับในสุภาษิตบทที่สามหัวข้อใหญ่พูดว่าคำแนะนำให้เชื่อฟังแม้พี่น้องครับมาพูดถึงคำว่าเชื่อฟังเนี่ยต้องคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นที่สวนเอเดนเพราะอาดัมและเอวาไม่เชื่อฟังพระเจ้าใช่ไหมพี่น้องคงจำได้นะครับและสุดท้ายมนุษย์เองก็เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้านั่นคือสาเหตุของบาปแรกที่เกิดขึ้นและเป็นบาปต่อเนื่องมาถึงยุคปัจจุบันนี้ด้วยก็คือมนุษย์ก็ยังไม่เชื่อฟังพระเจ้า เราขอบพระเจ้าที่พระองค์ทรงโปรดเมตตาทรงเลือกและเรียกเราทั้งหลายเข้าสู่ขบวนการยิ่งใหญ่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขพี่น้องครับเรารับการไถ่บาปเมื่อเราเปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เพราะยอมรับว่าเราเป็นคนบาปที่ไม่สามารถที่เอาชนะความบาปได้ทุกวันนี้อำนาจความบาปยังครอบงำคนมากมายอยู่ลานี้คนทำบาปซ้อนบาปพี่น้องครับต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้าแต่วันนี้รับการชำระบาปแล้วร่างกายเราถูกสร้างใหม่ในมิติพระวิญญาณเรากลายเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์และเราเองก็เป็นประชากรพระเจ้าที่จะเรียนรู้และเข้าใจถึงพระวจนะของพระเจ้าวันนี้มาดูดูด้วยกันพี่น้องครับศึกษาด้วยกันสี่ข้อข้อที่หนึ่ง สอง สามและสี่นะครับสุภาษิตบทที่สามนะครับ บุตรชายของเราเอ๋ยอย่าลืมคำสอนของเราแต่ให้ใจของเจ้ารักษาบัญญัติของเราเพราะสิ่งเหล่านี้จะให้วันเดือนปีชีวิตยืนยาวและอำนวยความสุขสมบูรณ์แก่เจ้า อย่าให้ความจงรักภักดีและความซื่อสัตย์ทอดทิ้งเจ้าจงผูกมันไว้ที่คอของเจ้าจงเขียนมันไว้ที่แผ่นจารึกแห่งหัวใจของเจ้าดังนั้นเจ้าจงหาความพอใจและชื่อเสียงดีในสายพระเนตรพระเจ้าและในสายตามนุษย์แม่ขอบคุณพระเจ้าสี่ข้อนี้ก็มีข้อคิดเยอะแยะมากมายทีเดียวพี่น้องครับที่เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการดำเนินชีวิตโดยเชื่อฟังพระดำรัสของพระเจ้า ข้อแรกก็หนุนใจว่าอย่าลืมคำสอนของพระเจ้าแม่พี่น้องถ้าเราเชื่อฟังพี่น้องครับการที่ไม่ลืมแสดงว่าเราต้องอยู่กับคำสอนพระเจ้าอยู่กับพระคำพระเจ้าทุกวัน ถูกต้องพี่น้องถ้าพี่น้องทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นประจำทุกวันเหมือนนี้สมมติว่าผมขับรถไปที่ไหนเป็นประจำใช่ไหมครับตอนไปครั้งแรกเนี่ยผมต้องเปิด Google Map นะอย่างเงี้ยนะครับวันพรุ่งนี้นะครับผมต้องไปเทศนาที่คริสตจักรต้นกล้าผมไม่เคยไปมาก่อนพี่น้องครับผมต้องใช้ Google Map ในการนำทางแต่ถ้าเกิดผมเดินทางไปบ่อยไปเทศบ่อยสมมุตินะครับผมไม่จำเป็นต้องเปิด Google Map อีกเพราะผมจำได้เช่นเดียวกันนะครับพระคัมภีร์ทุกตอนรับการดลใจที่มาจากพระเจ้าพี่น้องครับ และมีทั้งหมด สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปด ข้อถ้าเราใช้เวลาในการอ่านพระคำพระเจ้านะครับนักวิชาการบอกว่าถ้าเราอ่านวันละสามบทเราจะจบนะครับหนึ่งรอบในหนึ่งปี และยิ่งอ่านมากขึ้นยิ่งนำมาภาวนามากขึ้นในการอธิษฐานนะครับมาภาวนาพระคำพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับไม่ลืมถ้อยคำของพระเจ้า แต่ให้ใจของเจ้ารักษาบัญญัติของเราพี่น้องครับ ให้ใจรักษาบัญญัติไม่ใช่จำแค่สมองความคิดตัวนั้นแต่มันอยู่เป็นชิ้นเดียวกันกับเราเพราะชีวิตเริ่มต้นจากใจและถ้าใจเรามีพระคำพระเจ้าพี่น้องครับสิ่งเราคิดสิ่งเราพูดสิ่งเราปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอธิษฐานก็ออกมาเป็นพระคำพระเจ้านมัสการก็ออกมาเป็นพระคำพระเจ้าพูดจาหนุนใจชูใจคนนั้นบ้างคนนี้บ้างก็ออกมาเป็นถ้อยคำพระเจ้านี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราต้องมีประสบการณ์เมื่อเรามีโอกาสสะสมพระดำรัสพระเจ้าไว้ในใจของเราพี่น้องครับและอย่าลืมคำสอนของพระเจ้า ข้อที่สองเพราะสิ่งเหล่านี้จะให้วันเดือนปีชีวิตยืนยาวแหมฟังประโยคนี้แล้วก็ชื่นใจพี่น้องครับนั่นหมายความว่าคนที่เชื่อฟังและปฏิบัติตามกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้าพี่น้องครับก็จะรับการอวยพรให้มีชีวิตที่ยืนยาวหมายความว่าพระเจ้าจะดูแลพี่น้องครับทั้งร่างกายภายนอกและจิตวิญญาณภายในและอำนวยความสุขสมบูรณ์แก่เจ้าโอ้พี่น้องครับในสิ่งพระเจ้าตรัสไว้พี่น้องครับอาจจะพูดถึงหน้าที่การงานทรัพย์สินของต่างๆที่พระเจ้าจะอวยพรมาเหนือชีวิตของเราทั้งหลายก็ต่อเมื่อเรามีจิตใจที่เชื่อฟังและปฏิบัติตามกฎหมายกฎเกณฑ์ของพระเจ้าในข้อที่สามอย่าให้ความจงรักภักดีและความซื่อสัตย์ทอดทิ้งเจ้านะฮะจงผูกมันไว้ที่คอของเจ้าและจงเขียนมันไว้ที่แผ่นจารึกแห่งหัวใจของเจ้าโอ้พี่น้องครับ เขียนไว้ที่แผ่นจารึกแห่งหัวใจของเจ้ากรีดลงไปเลยพี่น้องครับเป็นเนื้อเดียวกันพี่น้องครับอะไรจะมาลบก็ไม่เลือนละพี่น้องครับมันไม่เหมือนกับการมาสกรีนหรือว่ามาเขียนด้วยพู่กันใช่ไหมครับหรือเขียนด้วยปากกาอาจจะเจอบางสิ่งบางอย่างเข้าไปพี่น้องครับอาจจะลบและเลือนไปได้แต่พระบิดาบอกว่าอะไรครับจงเขียนมันไว้ที่แผ่นจารึกแห่งหัวใจของเจ้าคือจารึกไว้ที่แผ่นหัวใจก็อย่างที่บอกว่าชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจ ถ้าถ้อยคำพระเจ้าพี่น้องครับเป็นหนึ่งเดียวกันกับเราพี่น้องครับเป็นชิ้นเดียวกันกับเราเลยเหมือนกับที่เขาจารึกนะครับอักษรไปในแผ่นหินจะผ่านไปร้อยปีพันปีพี่น้องครับก็ยังอยู่ที่นั่น นะเช่นเดียวกันพระเจ้าต้องการให้ถ้อยคำพระเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกับเราพี่น้องครับเราจะไปอยู่ที่ไหนจะทำอะไรแต่เนี้ยชีวิตเราจะมีนะถ้อยคำของพระเจ้าพร้อมที่จะคิดตามที่พระเจ้าสอนให้คิดพร้อมที่จะพูดตามที่พระเจ้าตรัสสั่งให้พูดพร้อมที่จะกระทำนะตามที่พระเจ้าตรัสสั่งให้กระทำเห็นไหมพี่น้องนี่เป็นพระฉายที่พระเจ้าต้องการให้เกิดขึ้นเพื่อเราสามารถสะท้อนถึงพระสิริพระเจ้าสะท้อนถึงและพระบารมีของพระเจ้านะครับ ไม่พอดังนั้นเจ้าจงหาความพอใจและชื่อเสียงดีในสายพระเนตรพระเจ้าและในสายตามนุษย์ชื่อเสียงดีนะพี่น้องไม่ใช่ชื่อเสียงไม่ดีนะชื่อเสียงดีผมเชื่อครับว่าเราทั้งหลายทุกคนนะครับดำเนินชีวิตตามกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้าพี่น้องครับเราก็จะมีชื่อเสียงดีเพราะจริงๆแล้วคริสเตียนพี่น้องครับเรายำเกรงพระเจ้าใช่ไหมครับแม้แต่คำพูดเราต้องพูดในสิ่งที่ดีการกระทำก็ต้องทำในสิ่งที่ดีพี่น้องครับคริสเตียนไม่ได้เอารัดเอาเปรียบใครใช่ไหมฮะเราไม่ได้ไปทำร้ายใครพี่น้องครับเพราะพระเจ้าสอนเรารักทุกคนให้อภัยทุกคนเพราะฉะนั้นการเป็นคริสเตียนที่ถูกต้องตามกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้าก็จะมีชื่อเสียงดีแต่ถ้าวันนี้เราไม่สนใจพระคำพระเจ้าหรือคำสอนหรือคำตักเตือนสุดท้ายเราหันไปเลียนแบบคนในยุคนี้พี่น้องครับซึ่งเขาเองไม่ไม่รู้จักพระเจ้าเขาไม่ใช้พระคำพระเจ้าในการดำเนินชีวิตและสุดท้ายเราก็ไปเลียนแบบเขาและทำในสิ่งที่ไม่ดีน่าเสียดายนะครับที่มีคริสเตียนบางคนทุกวันนี้ยังดำเนินชีวิตที่ขัดต่อกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้านั่นหมายความว่าไม่ได้ทำชื่อเสียงดีต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้าและในสายตามนุษย์คริสเตียนหลายคนก็ดำเนินชีวิตที่ไม่ถวายพระเกียรติพระเจ้าเช่นเดียวกันวันนี้จึงอยากหนุนใจและตักเตือนซึ่งกันและกันพี่น้องนะครับตั้งแต่ข้อที่หนึ่งจนถึงข้อที่สี่นะครับพระเจ้าหนุนใจเราเชื่อฟังและปฏิบัติตามกฎหมายกฎเกณฑ์ของพระเจ้า และทุกอย่างจะออกมาดีอย่างแน่นอนเพื่อถวายพระเกียรติพระองค์เพราะพระเจ้าจะนำเราไปในทางที่ดี เหมือนที่พี่บอกว่าเมื่อพระองค์เริ่มต้นการดีนะครับในชีวิตของเราในหน้าที่การงานพระเจ้าก็นำไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอนขอเพียงแต่เราเชื่อฟังและก็ปฏิบัติตามพี่นะครับให้ความยำเกรงต่อพระเจ้าอย่าพี่น้องครับ หันหลังให้กับพระเจ้าอย่าไปหักพันธสัญญาของพระเจ้าเหมือนที่อิสราเอลในยุคพระคัมภีร์ได้ทำไปพี่น้องครับแต่เราเองรักษากฎเกณฑ์พระเจ้าไว้ในใจของเราและดำเนินชีวิตตามการทรงนำพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกวันเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระบิดาและให้พระเยซูคริสต์ได้รับเกียรตินะครับทุกครั้งที่เรามีโอกาสดำเนินชีวิตถูกต้องตามกฎหมายกฎเกณฑ์ของพระเจ้าเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระองค์นะครับพี่น้องอะไรพี่น้องครับกลับมาพบรายการ Bible Today ได้ใหม่พี่น้องครับในครั้งต่อไปครับพระเจ้าอวยพรครับพี่น้องสวัสดีครับ